สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee นะคะ เรื่องของการปลอมแปลง Facebook เนี่ยเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำค่ะ มีทางบ้านเนี่ยแจ้งมาอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วตอนนี้หลายคนค่ะก็โดนเอาชื่อของตัวเองเนี่ยไปแอบอ้าง แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราเนี่ยไปรับ add เป็น friend ส่งไปส่งมามาถึงเจ้าตัวค่ะ เจ้าตัวเองยังงงเลยว่า เอ๊ะ นั่นชื่อเรา แต่นั่นคนนั้นเขาคือใคร เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่โดนแบบนี้เนี่ยจะทำยังไง จะแจ้ง Facebook ได้ไหม แล้วจะมีวิธีป้องกันระวังกันยังไง วันนี้มาดูกันเลยค่ะ บนโลกออนไลน์โดยเฉพาะโซเชียลเน็ตเวิร์กเราได้เจอกับคนมากมาย ทั้งคนที่เป็นเพื่อนของเราจริงๆ และก็คนที่เราไม่ได้รู้จักในชีวิตจริงค่ะ ทำให้ใครๆก็สามารถสร้างตัวตนสวมรอยเป็นใครก็ได้ สร้างภาพแบบไหนก็ได้ ซึ่งก็เกิดกรณีของการถูกหลอกลวงกันเป็นคดีความมาก็เยอะนะคะ เรื่องของการปลอม Facebook สวมรอยเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเองก็ยังคงมีอยู่ค่ะ บางคนก็สร้างขึ้นมาเพียงเพราะอยากจะมีตัวตนปลอมๆใน Facebook แต่บางคนนี่สิคะ ปลอมเป็นคนอื่นเพราะหวังรายได้หลอกลวงเงิน หรือไม่ก็ต้องการทำลายชื่อเสียงบุคคลจริงๆที่ตัวเองปลอมมา มีแต่เหตุผลที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ สิ่งที่ต้องระวังมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือต้องระวังคนที่สวมรอยปลอม Facebook มาขอ add friend เป็นเพื่อนเราค่ะ แบบที่สองก็ต้องระวังเรานี่แหละค่ะ จะโดนสวมรอยปลอม Facebook เป็นเราซะเองนะคะ ซึ่งเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเป็นคดีอยู่บ่อยๆค่ะ แล้วเราจะระวังป้องกันกันยังไง ไปคุยกับคุณตำรวจเลยค่ะ
วิธีสังเกตว่า Facebook ที่ขอ add มาว่าเป็นเป็นตัวจริงหรือไม่นะครับ อันดับแรกสังเกตที่ mutual friend หรือเพื่อนที่มีร่วมกันเป็นคนที่เรารู้จักเขาในชีวิตจริง ๆ หรือเปล่า ต่อมาก็คือดูว่าเราเคยเป็นเพื่อนกับคนนี้ใน Facebook แล้วหรือยังนะครับ ถ้าเคยเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วมี Facebook อันนึง add มาก็ต้องพึงสังเกตว่าอาจจะเป็น Facebook ที่สร้างเลียนแบบขึ้นมา add มาหาเราเพื่อหลอกลวงเราอาจจะต้องถามกลับไปที่เจ้าตัวครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราโดนสวมรอยปลอม Facebook ไปแล้ว จะมีวิธีแก้ไขหรือว่าแจ้งกับทาง Facebook อย่างไร
ถ้าเกิดเจ้าของ Facebook ตัวจริงถูกปลอม Facebook ไปแล้วนะครับ อาจจะเก็บหลักฐาน Facebook ปลอมนั้นโดยการแคปหน้าจอก่อนนะครับ ให้เห็นชื่อนามสกุล Facebook ที่สร้างปลอมมานั้น ให้เห็นรูปภาพนะครับ และให้เห็น ยู อาร์ แอล หรือลิงก์ของ Facebook บัญชีผู้ใช้ Facebook อันนั้นข้างบนว่า facebook dot com slash อะไรนะครับหนึ่งก็คือเก็บหลักฐานไว้ก่อน สองก็คือแจ้งปิด Facebook ปลอมมานั้นไปนะครับ เพื่อไม่ให้เขาใช้ Facebook ปลอมมาเนี้ยไปหลอกคนอื่นๆอีกนะครับ โดยวิธีการแจ้งปิดที่ได้ผลก็คือเข้าที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็กด logout บัญชี Facebook เดิมของเราออก พอพอ logout Facebook ออกมาแล้วก็ไปพิมพ์ใน Google ว่ารายงานบัญชีผู้ใช้สำหรับผู้ปลอมแปลง ทีนี้ก็ทำทำตามขั้นตอนของ Facebook ไปนะครับ ถึงจุดหนึ่งก็คือ Facebook จะถามว่าเรามีบัญชีผู้ใช้ Facebook อยู่ก่อนหรือเปล่า ก็ให้ติ๊กที่คำว่าไม่นะครับ หลังจากที่ติ๊กคำว่าไม่เสร็จเรียบร้อย Facebook จะให้เรา Copy ลิงก์ ยู อาร์ แอล ของ Facebook ปลอมมันนั้นนะครับ มาใส่ในช่องแจ้งของ Facebook พอกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ Copy มาวางเสร็จเรียบร้อย ก็อัปโหลดรูปถ่ายบัตรประชาชนของเราลงไป ให้เห็นรูปถ่ายเห็นชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ ส่วนเลข สิบสาม หลักของเราอาจจะ คาดเบอร์ไว้ก็ได้เป็นรูปแรกเห็นรายละเอียดในบัตร รูปที่สองก็คือแสดงความเป็นเจ้าของบัตรว่าเราเป็นเจ้าของบัตรที่มาอัปโหลดบัตรประชาชนนี้เองในการถ่ายรูปเซลฟี่บัตรคู่กับหน้าเรา เป็นรูปที่สองให้ให้ Facebook ตรวจสอบ Facebook ก็จะปิด Facebook ปลอมนั้นไปภายใน สามถึงห้า วันครับ
แล้วแบบนี้เราจะมีวิธีระวังตัวหรือว่าป้องกันคนมาปลอมแปลง Facebook ได้ยังไงบ้าง
วิธีป้องป้องกันการปลอมแปลง Facebook อันดับแรกคือควรจะตระหนักถึงความเป็นส่วนตัวของเราว่าสิ่งไหนที่เราโพสต์ลงไปนะครับ เราโพสต์เปิด Public คนที่ไม่ได้เป็น friend เราก็อาจจะ Copy รูปเราไปสร้าง Facebook เลียนแบบเราก็ได้ หรือเราโพสต์แค่ friend แต่คนที่เป็น friend เราอยู่ก็อาจจะ Copy รูปเราไปทำแบบนั้นอีกก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นก็คือเราต้องตระหนักถึงความเป็นส่วนตัวของเราตั้งแต่แรกที่เรารับ add เพื่อนเข้ามาแล้วครับ จะ add friend เป็นเพื่อนใครรับ add เขาเข้ามาควรจะเป็นเพื่อนที่เรารู้จักในชีวิตจริงๆ แล้วก็การเปิดสาธารณะก็ต้องระวังความเป็นส่วนตัวว่าเขาอาจจะขโมยตัวตนเราไปสร้างบัญชีผู้ใช้เลียนแบบเราก็ได้ครับ
นี่แหละค่ะ บนโลกออนไลน์ ใครก็ปลอมเป็นใครกันได้ง่ายๆนะคะ ผู้ใช้อย่างเราๆก็ต้องระมัดระวังกันมากๆค่ะ และเรื่องราวใกล้ๆตัวแบบนี้ยังติดตามกันได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับเวลาใหม่ สี่ทุ่มครึ่ง ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ โครงการ Young Technopreneur โดยกลุ่มบริษัทสามารถ ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระรามเก้า อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ